ROSELSA Open Free หูฟัง Open Ear รุ่นใหม่จาก ROSELSA เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจหูฟังที่ใส่สบายระบายอากาศได้ดีแบบที่เห็นในคลิปตอนนี้เนี่ย คลิปนี้พลาดไม่ได้นะครับ ดีไซน์หูฟังเป็นแบบ Open Ear ครับ ระบายอากาศได้ดีมาก ๆ เหมาะกับการทำงาน เดินทางหรือออกกำลังกาย ใส่แล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่เลยครับเพื่อนๆ เพราะมันเบามาก ๆ ระบบเสียงจัดเต็มด้วย Hi-Fi ดี เอส พี บวก Planck Driver ให้เสียงสมจริง ชัดลึก ฟังรายละเอียดครบทุกย่าน ให้มิติเสียงรอบทิศทางเหมือนอยู่ในเวทีคอนเสิร์ตจริง ๆ เลยนะครับ รองรับ แอล แดค ด้วยนะครับ คุณภาพเสียงระดับ High Res Lossless ให้รายละเอียดเสียงคมชัดมากกว่าระบบบีบอัดเสียง เอส บี ซี ถึง สาม เท่านะ ทั้งดูหนังฟังเพลงหรือฟังพอดแคสต์ก็เต็มอารมณ์สุดๆ ไมโครโฟนมี เอ ไอ Noise Cancelling มาให้ด้วยนะครับ ช่วยตัดเสียงรบกวนอัจฉริยะ คุยโทรศัพท์ชัด แม้อยู่ในที่ที่คนพลุกพล่านก็ตาม เสียงพูดคม ฟังง่ายทุกคำ
ได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมครับเพื่อนๆแฟมให้ชมนะครับ นี่คือการบันทึกแบบเรียวๆสดๆเลยคือเสียงไมโครโฟนเขาแบบชัดๆนะครับ เสียงเป็นยังไงลองตัดสินใจกันดูนะครับเพื่อนๆ
สำหรับสายเกมหรือดูซีรีส์ก็ตอบโจทย์สุดๆ เพราะ delay ต่ำเพียง ยี่สิบ มิลลิวินาทีเท่านั้น เชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธ ห้าจุดสี่ เชื่อมต่อเสถียร เสียงและภาพ sync กันเป๊ะๆ ไม่มีสะดุด แบตเตอรี่อึดมากๆ ใช้งานได้ยาวๆ สูงสุดถึง ห้าสิบสอง ชั่วโมง ฟังได้ทั้งวันแบบไม่ต้องชาร์จก็ได้นะครับ แถมกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี ห้าห้า พร้อมลุยทุกกิจกรรม ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยราคาแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จับต้องได้เพื่อนๆจับต้องได้แน่นอนและคุณภาพก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับ สนใจก็ลองสั่งซื้อกันนะครับเพื่อนๆ